ธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะ พระบรมราชสรีรังคารพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 6 และพระสรีรังคารพระนางเจ้าสุวัฒนาพระวรราชเทวี และสมเด็จพระเจ้าภคินีเธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพัณณวดี แล้วทรงวางพวงมาลัย และทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการท้ายที่นั่งบูชาพระป่าเลไล จากนั้นเสด็จขึ้นพระวิหารหลวงทิศตะวันออก ทรงวางพวงมาลัยและทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการท้ายที่นั่งบูชาพระพุทธรูปประจำพระวิหารหลวงทิศตะวันออก แล้วทรงวางพวงมาลัยและทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยสักการะ พระบรมสารีริกธาตุณองค์พระปฐมเจดีย์ทรงโปรยดอกไม้บนพระแท่นปฐมเทศนา ทรงพระสุราย ทรงเจิมระฆัง3 ใบ ต่อจากนั้นเสด็จเข้าพระอุโบสถในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายผ้าพระกฐิน ว่าพระปฐมเจดีย์เป็นพระอารามหลวงชั้นเอกชนิดราชวรมหาวิหาร เป็นที่ประดิษฐานพระปฐมเจดีย์ชนิดพระธาตุเจดีย์หรือเจดีย์ที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุสันนิษฐานว่าเป็นศิลปะสมัยทวารวดี สร้างขึ้นในสมัยพระเจ้าอโศกมหาราช เป็นปูชนียสถานสำคัญแห่งหนึ่ง แสดงให้เห็นถึงการเข้ามาเผยแผ่พระพุทธศาสนาในประเทศไทย แต่ไม่ปรากฏหลักฐานว่าผู้ใดเป็นผู้สร้าง พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้บูรณะปฏิสังขรณ์เป็นครั้งแรก และมีการบูรณะดูแลมาโดยตลอด เพื่อให้เป็นที่เคารพสักการะของประชาชนชาวนครปฐมและจังหวัดใกล้เคียง รวมทั้งชาวต่างประเทศ ในสมัยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้อัญเชิญพระร่วงโรจนฤทธิ์จากเมืองสวรรคโลก มาประดิษฐานอยู่หน้าพระปฐมเจดีย์ถวายพระนามว่าพระร่วงโรจนฤทธิ์ศรีอินทราทิตธรรมโมภาสมหาวชิราวุธปูชนียบพิตร ภายหลังพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายผ้าพระกฐินแล้วก่อนเสด็จกลับ สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติมหาวชิโรตมางกูลสิริวิบูลราชกุมารส่งเยี่ยมราษฎรที่มาเฝ้ารับเสด็จอยู่เป็นจำนวนมากด้วย